ประโยคนะคะ เช่นข้อพี่ที่เรามักจะโดนพูดถึงนะเช่นแบบว่า จงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีไปใช่ไหมหลายคนชอบชอบประโยคนี้นะคะต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีไปแต่จริงๆลืมประโยคข้างหน้า ว่าก่อนที่จะต่อสู้กับมารเราต้องทำอะไรก่อนใครจำได้ ใครจำได้ ว่าก่อนประโยคที่ต่อสู้กับมารมีอะไรก่อน จงยอมอะไรคะ จำนนนะใครตอบเก่งมากนะคะต้องยอมจำนนกับพระเจ้าก่อนนะคะแล้วถึงจะไปต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีไป แต่ถ้าเราไม่ได้จำนนกับพระเจ้าก่อน แล้วเราก็บอกเอ้าพระคัมภีร์บอกฉันต่อสู้กับมารแล้วเราก็ไปต่อสู้กับมารมันจะหนีไปไหมเนี่ยหรือเราจะแพ้มัน นะคะ เพราะถ้าเราคิดว่าเอ้าก็บอกให้ต่อสู้กับมารใช่ไหมเออแต่ว่าต่อสู้ต้องยอมจำนนกับพระเจ้าคืออยู่กับพระเจ้าก่อนนะคะเราถึงจะไปสู้ชนะมารนะคะเหมือนที่บอกว่าเด็ก ถ้าเด็กไปเจอหมาตัวใหญ่เด็กก็แพ้หมาดิแต่ถ้าเด็กอยู่กับผู้ใหญ่ ตัวใหญ่ๆหมามันก็แพ้นะคะเช่นกันนะถ้าเราอยู่กับพระเจ้าเราต่อสู้กับมารมารแพ้แน่ แต่ถ้าเราอยู่เองเราไม่ได้จำนนกับพระเจ้าเราไปต่อสู้กับมารเราแพ้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือตัวอย่างของการใช้พระคัมภีร์เพียงส่วนเดียวนะคะเหมือนเรื่องเงินทองนะคะพระคุณพระเจ้ามีให้เราหรือแม้แต่ในพระคัมภีร์เดิมที่พระพรของการเชื่อฟัง แต่เราจะได้รับพระพรเมื่อเราเชื่อฟังก่อน นะคะพระเจ้าก็จะเทพระพรลงมาให้ นะคะไม่ใช่ เราหวังโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรแล้วจะให้พระเจ้าเทพระพรอันนั้นก็ไม่ใช่นะคะ เมื่อวันเสาร์ที่เข้ามานำอธิษฐานดิฉันก็นั่งมอเตอร์ไซค์เข้ามาเขาบอกโอ้ มีอะไรกันตั้งแต่เช้าบอกอ๋อเรามีอธิษฐานค่ะมีอะไรอยากให้เราอธิษฐานไหมเขาก็ตอบว่าเอางั้นให้ถูกหวยวันนี้แล้วกันแล้วก็เออ นี่คือความคิดของชาวโลก แต่เราไม่ได้มีเวลาตอบโต้เขานะคะแล้วก็เออขำดีนะคะก็คือถ้าเรามีความคิดแบบนี้คิดจะมีความคิดแบบนี้พระเจ้าจะให้เราถูกหวยไหมไม่แน่นอนนะคะเราจะบอกว่าพระเจ้าอวยพรไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้นะคะพระเจ้าอวยพรค่ะแต่ว่า นะเราต้องมีเงื่อนไขก็คือเราต้องยึดมั่นพระเจ้าเชื่อฟังพระองค์นะคะเราไม่ใช่อ้างพระสัญญาโดยที่เราไม่ทำส่วนของเรานะคะ นะเพราะฉะนั้นพระเยซูเองก็บอกในพระคัมภีร์นะคะบอกว่าที่มี อีกตอนหนึ่งนะคะที่อยู่ในมัทธิวเดี๋ยวเราลองดูนะคะในมัทธิวบทที่สิบเก้า วันนี้ใช้พระคัมภีร์หลายตอนนะคะ อันนี้ในตอนที่พระเยซูตอบโต้กับเศรษฐีเลยล่ะตอนนี้เป็นเศรษฐีแล้วนะคะ เรื่องเศรษฐีหนุ่มนะคะ มัทธิวบทที่สิบเก้าหน้าหนึ่งสามศูนย์สาม ข้อสิบหก นะข้อสิบหกถึงข้อยี่สิบสองนะคะ อ่าอ่านสลับนะคะ อ่านี้ลืมลืมที่ขึ้นไปป่ะเออลืมลืมบอกอ่าแต่ก็เจอนะคะเก่งมาก มัทธิวบทที่สิบเก้าข้อสิบหก นะคะอ่านสลับนะคะ นี่แน่มีคนหนึ่งมาทูลพระองค์ว่าท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าจะต้องทำความดีอะไรบ้างจึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ คนนั้นทูลถามว่า คือพระบัญญัติข้อไหนบ้างพระเยซูตรัสว่าห้ามฆ่าคนห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขาห้ามลักทรัพย์ห้ามเป็นพยานเท็จจงให้เกียรติ ชายหนุ่มคนนั้นทูลพระองค์ว่าข้าพเจ้ารักษาข้อเหล่านั้นทุกข้ออยู่แล้วข้าพเจ้ายังขาดอะไรอีกบ้าง และท่านจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์และจงตาม เมื่อชายหนุ่มได้ยินถ้อยคำนั้นก็ออกไปเป็นทุกข์เพราะเขามีทรัพย์สินจำนวนมาก ขอแค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณ เอาแค่นี้ก่อนข้อยี่สิบสองก่อนนะคะอันนี้จะเห็นว่า มีมี เศรษฐีหนุ่ม ที่เขารู้สึกว่าเขายังขาดอะไรไปบางอย่างเนาะเขาเลยมาถามพระเยซูว่าถ้าเขาจะได้ชีวิตนิรันดร์เนี่ยเขาต้องทำอะไรแล้วพระเยซูบอกให้เขารักษาธรรมบัญญัติ โอ้น่าชื่นชมให้เศรษฐีคนนี้เนี่ยเป็นคนดีด้วยนะคะรักษาธรรมบัญญัติทุกข้อได้เลยเขาบอกโอ้ยธรรมบัญญัติพวกนี้เนี่ยเขารักษามานาน จำได้ในสมัยในฉบับเก่ามีบอกว่ารักษามาตั้งแต่เด็กๆด้วยซ้ำนะคะ แล้วพระเยซูบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ทำอีกอย่างหนึ่งนะที่จะเป็นคนดีพร้อมคือขายทรัพย์สิ่งของแล้วตามพระเยซู เพราะตรงนี้เขาทำไม่ได้นะคะพระเยซูก็เลยบอกสาวกว่า นะคะในข้อยี่สิบสี่นะคะ เราบอกพวกท่านอีกว่าตัวอูฐจะลอดรูเข็มก็ยังง่ายกว่าคนที่มั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้า นะคะ ทำให้สาวกก็สงสัยว่าถ้าอย่างนั้นใครจะรอดนะคะถ้าเราดูต่อไปนะคะ แล้วพระเยซูบอกว่าที่เป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์ก็เป็นไปได้สำหรับพระเจ้านะคะ อันนี้ นะคะชายหนุ่มเศรษฐีหนุ่มคนนี้ทำไม่ได้เพราะเขามีทรัพย์สมบัติเยอะ เขาก็เลยจากไปโดยที่พระเยซูก็ เขาคือทำทำดีทุกอย่างอะนะคะ แสดงว่าอย่างนี้แสดงว่า พระเจ้าไม่อยากให้คริสเตียนร่ำรวยหรือเปล่านะ อยากให้เราทำแบบเศรษฐีหนุ่มคนนี้ก็คงอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะที่เราต้องขายทรัพย์สมบัติทุกอย่าง แต่เงื่อนไขก็คือเราตามพระเจ้าหรือเปล่าด้วยเงินทองของเรานะคะ เพราะว่าจริงๆ พระเจ้าสัญญาใช่ไหมคะที่จะดูแลเราไม่ให้เราอันนี้แน่นอนก็คือพระเจ้าสัญญาที่จะไม่ไม่ให้เราขัดสน ให้เรามีเพียงพอ นะคะ แต่มันมีก็ไม่เคยบอกว่าพระเจ้าจะอวยพรให้คริสเตียนร่ำรวย นะคะแต่ว่ามีเพียงพอนะคะที่จะไม่ขัดสนเพราะว่าในมัทธิวใช่ไหมคะบอกว่าพระเจ้าเลี้ยงดูนก พระเจ้าตกแต่งดอกไม้ ดอกหญ้าด้วยซ้ำที่วันนี้ เป็นอยู่แล้วพรุ่งนี้ต้องถูกทิ้งในเตาไฟ พระเจ้าดูแลนกทุกวัน นะคะนกไม่ต้องปั่นด้ายไม่ต้องไปทำอะไรมากมายนะเพราะพระเจ้าจะเลี้ยงดูพวกเราอันนี้คือคือสัญญาที่จะดูแลพวกเราไม่ให้ขัดสนนะคะ พวกเราในที่นี้คงไม่มีใครขัดสนถึงกระทั่งไม่มีข้าวกินนะ อดมื้อกินมื้อไม่มี อะไรนะคะไม่มีบ้านอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงในชีวิตที่เราลำบากแต่เราก็ยังมีเพื่อนพี่น้องที่ช่วยเหลือเรา ทำให้เราก็ไม่ได้เดือดร้อนมากนะคะอันนี้พระเจ้าก็ส่งความช่วยเหลือผ่านพี่น้องใช่ไหมที่จะทำให้เราสามารถ ยืนหยัดอยู่ได้นะพระเจ้าเป็นความอุปถัมภ์ของเราอันนี้ใช่นะคะแต่ว่าให้เราร่ำรวยไหม พระเจ้าอนุญาตที่บางคนร่ำรวยนะคะ ในโบสถ์เราก็น่าจะมีหลายคนที่จัดว่าร่ำรวยถึงแม้ไม่ไม่ถึงขั้นมหาเศรษฐี แต่ในบางที่เนี่ยพระเจ้าอวยพรหลายคนให้เป็นมหาเศรษฐีได้ แต่บางครั้งคนที่เป็นมหาเศรษฐีก็กลับไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องยึดไว้นะคะ อยากให้อ่านอยากอ่านให้ฟังเรื่องของคนคนหนึ่ง อยู่ในหนังสือ เล่มนี้นะเรื่องคำอุปมาเกี่ยวกับเงินทองนะคะ ชื่อบิล บิล บิลบอเดนนะคะเขาบอกบิลบอเดนเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยทั้งพ่อและแม่ของเขาเป็นลูกหลานชนชั้นสูงอังกฤษ พ่อของเขาสร้างความมั่งคั่งจากอสังหาริมทรัพย์ในชิคาโกและธุรกิจเหมืองในโคโลราโด บิลมีฐานะเป็นเศรษฐีเงินล้านเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งเงินจำนวนนั้นในปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด นี่มัน ร้อยปีเกือบร้อยปีร้อยปีร้อยกว่าปีแล้วนะคะเทียบเท่ากับสี่สิบล้านดอลลาร์ในปัจจุบันบิลทั้งรูปหล่อฉลาดมีการศึกษาดีและเป็นที่รู้จักแต่ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง เมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปีบิลบอร์เดนได้ทำสองสิ่งที่เป็นเรื่องพาดหัวข่าว เรื่องแรกเขาได้บริจาคทรัพย์สมบัติทั้งหมดของเขา ครึ่งหนึ่งสำหรับงานของพระเจ้าในสหรัฐอเมริกาและอีกครึ่งหนึ่งสำหรับงานมิชชั่นในต่างประเทศเรื่องที่สองเขาเลือกที่จะเดินทางไปทำงานมิชชั่นท่ามกลางชาวมุสลิมเขาไปออกเดินทางครั้งแรกไปอียิปต์เพื่อเรียนภาษาอาหรับิกและในที่สุดได้เดินทางไปยังดินแดนอันห่างไกลของประเทศจีน ทั้งคนทั่วไปสื่อมวลชนและแม้เพื่อนคริสเตียนของบิลต่างก็รู้สึกว่าการกระทำของบิลดูเหมือนเสียเปล่าอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาต้องเสียชีวิตด้วยโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบหลังจากที่เดินทางไปถึงกรุงไคโรได้ไม่นานดูเหมือนว่าเขาได้เอาทั้งเงินทองหน้าที่การงานและแม้แต่ชีวิตของเขาไปทิ้งเสียแล้วได้อะไร ได้อะไรคะ บิลคงจะมีทรัพย์สมบัติมากมายในสวรรค์บิลทำสิ่งที่เศรษฐีหนุ่มคนนี้ ไม่ยอมทำ นะแล้วก็มีคนที่ทำแบบที่พระเยซูอยากให้เศรษฐีหนุ่มคนนี้ทำคือมีเงินเยอะแต่มอบเงินทั้งหมดไว้เพื่อภารกิจของพระเจ้า นะภารกิจในสหรัฐครึ่งหนึ่งภารกิจสำหรับมิชชั่นในต่างแดนครึ่งหนึ่งและตัวเขาเองก็ออกทำภารกิจนั้นถึงแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตเมื่ออายุไม่เยอะ แต่เชื่อมั่นว่าทุกวันนี้บิลก็อยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้าอยู่ในสวรรค์มีเป็นเศรษฐีในสวรรค์นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ท้าทายพวกเรานะคะว่า พระเจ้าอวยพรถ้าคนคนนั้น มีหัวใจแห่งการให้ นะคะพระเจ้าไม่เคยดูปริมาณนะคะว่าคุณถวายแค่ไหนเยอะหรือเปล่า ไม่ได้ดูตัวเลขนะคะว่าโหคนนี้ให้หลักแสน พระเจ้าอวยพรมากกว่าคนที่ให้แค่หลักสิบไม่ใช่พระเจ้าไม่ดูอย่างนั้นแต่ดูที่หัวใจเพราะฉะนั้นพระเยซูถึงได้ยกย่องหญิงม่ายที่ให้แค่สองเหรียญจำได้ใช่ไหมคะหญิงม่ายที่ให้แค่สองเหรียญพระเยซูบอกว่าให้มากกว่าคนอื่นๆนะคะ จริงๆธรรมชาติก็สอนเรานะคะถ้าใครเคยไปดูก็จะยังเคยเห็นธรรมชาติที่สอนเรื่องนี้ ทะเลตายนะคะของอิสราเอลกับทะเลกาลิลี ทะเลตายเป็นทะเลที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตเพราะว่าทะเลนี้เป็นทะเลที่ไม่มีทางออก ถ้าเราอาจจะบอกว่าเราไม่เคยเห็นทะเลตายไปแค่ต่างจังหวัดที่เราเห็นน้ำขัง เคยไปน่าจะเป็นแถวริมโขงนะเห็นน้ำขังอยู่ที่หนึ่งกลายเป็นน้ำเน่า แต่น้ำบริเวณอื่นที่มันสามารถไหลไปได้ มันเป็นน้ำที่ไม่เน่า นะเพราะฉะนั้นตรงที่ขังทำไมมันเน่าเพราะว่า มันได้รับอย่างเดียวนะรับน้ำฝนรับอะไรมาแต่มันไม่มีทางออกนานไปมันก็เน่า เหมือนชีวิตของเราพระเจ้าให้พระพรของเรา ถ้าเราไม่ส่งพรนั้นไปให้ผู้อื่นบ้าง มันก็จะเป็นเหมือนแม่น้ำเน่านะคะแต่ พระเยซูต้องการปรารถนาให้เราเป็นเหมือนลำธารเล็กๆที่มีแต่การให้ นะคะให้ด้วยใจยินดีแล้วพระเจ้าก็จะเติมมาเติมมาเรื่อยๆนะถ้าเราให้ออกไปเราก็จะรับการเติมด้วยพระพรที่สดใหม่ แต่ถ้าเราเป็นน้ำเต็มแก้วพระเจ้าไม่รู้จะเติมตรงไหนแล้วอ่ะถ้าเราไม่ได้เคยให้ออกไป นะคะเราก็จะอยู่แค่นั้นแล้วนานๆเข้ามันก็จะเน่าเสีย นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้เราคิดถึงจุดนี้นะคะว่า เราถูกถวายถูกสอนให้ถวายสิบลดแต่จริงสิบลดหลายคนก็ถามว่าสิบลดนี่หักค่าใช้จ่ายหรือยัง จริงๆสิบลดของรายได้นะคะ เคยมีคนบอกว่าตอนที่มีเงินน้อยๆสิบลดถวายได้สบายมากนะคะเคยมีอาจารย์ท่านหนึ่งเล่าว่า พระเจ้าอวยพรในการเขาขายก๋วยเตี๋ยวแล้วพระเจ้าอวยพรให้มีรายได้ตอนแรกก็เอ้ยถวายร้อยสองร้อยสามร้อยเออให้ได้พอตอนหลังมีเดือนนึงที่พระเจ้าให้พระพรมาเยอะอุ้ยต้องถวายเป็นพัน ก็เลยขยับไว้หน่อยเอ้ยมันเยอะเอาให้เท่าเดิมก็ได้นะสามร้อย ปรากฏว่า เขา ขยับไว้ปรากฏว่าอีกไม่กี่วันต่อมาตู้ที่เก็บของอ่ะอยู่ๆมันล้มลงมาเองแล้วตู้นั้นมันราคาแพงกว่าเงินที่เขาขยับจากพระเจ้าไว้ นะคะอาจารย์ท่านนั้นบอกว่าผมเข็ดเลยต่อไปผมไม่กล้าขยับเงินถวาย นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากให้เราคิดนะคะว่า ถ้าเรามีรายได้สามร้อยบาทต่อวันใช่ไหมเราเก็บไว้เลยสามสิบบาทเก็บไว้สำหรับถวายพระเจ้านะคะ แล้วลองดูนะคะรับรองว่าเงินสองร้อยเจ็ดสิบที่คุณเหลือคุณก็จะพอใช้ นะคะ เพราะสิ่งต่างๆนั้นแต่ถ้าจะให้ดีก็คือถวายมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจารย์สำรวยเคยบอกไว้นะคะว่านั้นเป็นส่วนของไขมัน นะคะแล้วพระเจ้าก็จะยิ่งอวยพรนะคะอย่างคนที่รวยมากๆเขาก็ถวายเยอะนะคะบริษัทโค้กถวาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติเขาเขาเขามีเงินรายได้เดือนละพันล้าน เขาถวายเก้าร้อยล้านยังเหลือตั้งร้อยล้านถูกไหมมันก็ยังพอใช้ใช่ไหมคะแล้วถ้าเราอยากถวายอยากจะมีให้พระเจ้าอวยพรเราเยอะๆเราก็ถวายไปเยอะนะคะพระเจ้าก็จะอวยพรให้ถ้าสิ่งสำคัญก็คือ ความสัตย์ซื่อนะคะอย่างที่บอกนะคะ และจริงๆไม่เฉพาะเงินทองนะคะเรื่องอื่นๆอันนี้เอาไว้ภาคต่อไปแล้วกันนะจริงๆการรักษาที่เราเป็นผู้รักษาเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองเรื่องของเวลาด้วยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาเราให้พระเจ้าหรือเปล่านะอันนี้กลับไปคิดเป็นการบ้าน นะคะก็ วันนี้ก็เป็นเรื่องของเงินทองนะคะอยากจะหนุนใจพี่น้อง ที่จะสัตย์ซื่อในการถวาย ที่จะรับใช้พระเจ้าด้วยเงินทองของท่านแต่ไม่ได้รับใช้ให้เงินทองมาเป็นพระเจ้าของเรา นะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์นะคะ ค่ะให้เรา ร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ขอเชิญทีมนมัสการค่ะ ในเวลานี้